ครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเยี่ยมชมห้องพักนักกีฬาทีมชาติไทยซึ่งอยู่ที่ตึก E15 นะครับในกีฬาโอลิมปิกที่ปารีสเกมในครั้งนี้ครับขอเชิญชมห้องพักนักกีฬาครับ สำหรับยูนิตนี้นะครับก็จะมี7เตียงนะครับมีห้องน้ำ2ห้องนะครับห้องนอนต่างๆก็จะเป็น ลักษณะดังนี้ เตียงนี่ก็จะทำด้วยกระดาษนะครับ ซึ่งใช้กระดาษรีไซเคิลทำ แล้วก็จะมีผ้าเช็ดตัวมีถุงสำหรับนักกีฬาใช้ซักผ้ามีพัดลมให้ มีชั้นสำหรับเก็บเสื้อผ้า มีปลั๊กที่หัวเตียงแล้วก็ไฟที่หัวเตียง แล้วก็นี่ก็เป็นเก้าอี้ที่ทำจากกระดาษ แข็งแรงครับ ในห้องเตียงเดี่ยวเลย ห้องนี้จะเป็นห้องเตียงเดี่ยว นี่ก็เป็นห้องเตียงเดี่ยวอีกหนึ่งห้องในยูนิตนี้จะมีทั้งหมด7คนอยู่นะครับเดี๋ยวลองมาชมห้องน้ำของนักกีฬา ห้องอาบน้ำ อ่างล้างมือ ก็อันนี้ก็มีห้องน้ำห้องอาบน้ำอีกหนึ่งห้อง อันนี้จะเป็นระเบียงสำหรับ นักกีฬาตากผ้านะครับซักผ้าแล้วก็ตากตรงนี้ได้ แต่อย่างไรก็ดีทางเจ้าภาพก็มีบริการ ซักรีดนะครับซึ่งนักกีฬาจะต้องนำเสื้อผ้าไปส่งที่อาคารซักรีดแล้วก็ในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นไปรับกลับถ้าเกิดว่าใครไม่ซักเองนะครับ ครับสำหรับทุกห้องก็จะมีถังขยะแล้วก็มีการแยกขยะ แล้วก็มีรูปให้ดูว่าอะไรควรทิ้งถังไหนนะครับแล้วก็การทำห้องเนี่ย ก็จะทำห้องทุก4วันนะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนด้วยนะครับ ครับที่อยู่ข้างหน้าผมนี้ก็คือถุงน้ำใจนะครับจากสถานทูตไทยในปารีสฝรั่งเศสครับซึ่งในถุงนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วก็ใครมอบให้ นักกีฬาไทยทุกคนแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วย ได้สอบถามจากท่านอาตาเช่ประจำทีมชาติไทยซึ่งมาจากสถานทูตไทยครับ ขอเชิญคุณฝ่ายช่วยอธิบายหน่อยนะครับว่าความเป็นมาของถุงน้ำใจนี่เป็นมาอย่างไรครับ
ได้ครับ ก็เป็นสิ่งที่ท่านทูตอยากจะทำให้นักกีฬาในนามคนไทยในฝรั่งเศสนะครับ ก็ประกอบไปด้วยมาม่าสามรสด้วยกันมีทั้งแบบ cup แล้วก็แบบ ต้องต้มกินนะครับผมแล้วก็มีขนม กรุบกรอบเล็กน้อยมีน้ำให้1ขวดนะครับแล้วก็มีอาหารขนมเป็นของฝรั่งเศสเขาเรียก madeleine นะฮะแล้วก็น้ำผลไม้ขนมขบเคี้ยวแล้วก็มีอันนี้เป็น เขาเรียกว่าใบข้อมูลที่สำคัญที่สถานทูตทำให้ถ้าสแกนเข้าไปก็จะมี contact ของสถานทูตข้อมูล เบอร์โทรต่างๆที่สำคัญครับผม
อันนี้เราให้ตอนไหนครับ เมื่อนักกีฬาเดินทางลงเครื่องมาถึงก็จะได้รับเลย แล้วก็เผื่อใครหิวน้ำใครหิวขนมก็ได้รับประทานในรถได้ทันทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณสถานทูตไทยแล้วก็คนไทยในปารีสฝรั่งเศสนะครับที่มอบน้ำใจดีๆให้กับทีมนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมชาติไทยในครั้งนี้ครับ และส่วนตรงนี้จะเป็นห้องสำหรับนั่งพักผ่อน ซึ่งก็เห็นบรรยากาศโดยรอบของหมู่บ้านนักกีฬา เราก็จะมองเห็นว่าชาติต่างๆก็จะพักกันอยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็ติด สัญลักษณ์ของแต่ละชาติตามอาคารที่ตนเองอยู่ครับ